เออค่ะโขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่ดอกเกลือลงไปด้วยจะได้โขลกง่ายๆวันนี้เราจะใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะเพราะว่าเราอยากได้รสชาติเผ็ดร้อน เริ่มเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดค่ะ เมนูนี้ต้องละเอียด คั่วไม้หอม คั่วให้หอมนะคะ เครื่องพะโล้ นี่หมูสามชั้น ชิ้นนี้ร้อยกว่าบาทค่ะ ผักชี และ สามเกลอของเรา และ ไข่ต้มยี่สิบใบที่ยังไม่ได้ปอกยี่สิบเอ็ดใบนะคะ กำลังจะปอกระหว่างที่เครื่องแกงได้ที่เราก็จะปอกแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอผัดเครื่องแกงก่อน ค่ะ ผงเครื่องหอมพะโล้ ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องรอให้รอไม่ต้องรอให้น้ำตาลละลายหมดนะ เสียดายเวลา ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดหมูลงไปเลยค่ะใส่หมูลงไปผัด ให้เข้ากัน แล้วก็ ต่อด้วยเกลือใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนนี้ไปเลย ขออีกสัก น้อยหนึ่งแล้วกัน น้ำตาลทรายอีกหน่อยหนึ่ง อ่า ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมนูแบบนี้มันยากสำหรับเรา มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครจะทำแบบไหนก็ได้ สุดท้ายก็ได้เป็นเมนูไข่พะโล้เหมือนกัน ชอบแบบไหนทำแบบนั้นค่ะ เมนูแบบนี้มันใช้เวลาไง รอให้หมูสุก แล้วเราก็ปอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ตันแตน เผื่อใครสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมปอกไข่ได้ไข่ล่อนจังเลยต้มยังไง นี่ค่ะทุกคน เราใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เวลาปอกไข่ใหม่นะ ไข่ใหม่ๆก็คือไข่ที่ได้จากเล้าใหม่ๆอ่ะ มันก็จะเวลาต้มมันจะยากใช่ไหม ยากในการปอกนี่ค่ะ คือเราใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือลงไป มันจะทำให้ไข่ร่อนแล้วก็ปอกง่ายค่ะ หลังจากเปลี่ยนหม้อแล้วนะคะ เปลี่ยนจากกระทะมาเป็นหม้อ เอาเติมน้ำลงไป ก็จะได้อย่างนี้ อ่า เราจะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่เลย ระหว่างรอไข่สีให้สีสวยกับหมูเปื่อยนุ่ม เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ค่ะ เพราะเมนูนี้ใช้เวลานานหน่อยและนี่คือไข่พะโล้ของเรา ว้าว ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จะเคี่ยวทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ ใช้ไฟไฟกลางๆนะคะ ลิ้นพัน นี่แทรกเข้าไปในไข่ค่ะ ไข่สีสวยแล้วหมูสามชั้นเฉมเฉมเยิ้มเยิ้มไม่ใส่ซีอิ๊วดำเลย ไม่ต้องใส่สีอะไรเลย นี่ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะพอใจ ถามว่าชิมหรือยัง ชิมหรือยังที่ทำเนี่ย ชิมแล้วจ้า อร่อยมาก ฉันบอกแล้วฉันเป็นคนทำกับข้าวอร่อย ถ้าฉันตั้งใจทำอะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำก็อร่อย เดี๋ยว ชิมแล้วมันงวดมาก มันแบบ อืม ทำขายเถอะ แต่ไม่ค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยจัง พี่ภูมิน่าจะชอบอ่ะ เพราะว่าพี่ภูมิเขาชอบกินไข่พะโล้ แต่หมูก็ยัง เดี๋ยว เอาเคี่ยวสักสองชั่วโมงเลย รอให้หมูเปื่อยกว่านี้ เมนูไข่พะโล้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่พะโล้โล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  มะเซงทำได้ ใครๆก็ทำได้ค่ะ